ไม่ได้เหมาแค่โรงนะคะ เขาบอกเหมาทั้งฟลอร์ค่ะ ดูอย่างนี้นะคะ ต้องเรียกอย่างนั้นถึงจะถูก ไม่อย่างนั้นจะไม่พอค่ะ เพราะว่าจำนวนแฟนคลับแฟนด้อมต่างๆเนี่ยเยอะจริงๆ แฟนคลับไมอาโปและบัสตองนะคะ มากันค่ะ ทั้งแฟนไทย แฟนอินเตอร์ก็มา นัดกันห่มสบายใส่ชุดไทยย้อนยุคนะคะ ส่งกำลังใจกันไปค่ะ ให้ทีมงานนักแสดง ภาพยนตร์ไทยเรื่องแมนสรวง ฉากหลังเขาอยู่ในปลายยุครัชกาลที่ 3 ค่ะทั้งนักแสดงเซเลบและผู้สร้างก็เลยมากันแน่นพรมทองนะคะ นำโดย2นักแสดงนำค่ะไมค์ภาคภูมิร่มไทรทองและอาโปณัฐวินวัฒนกิติพัฒน์นะคะ ไม่ผิดหากบอกว่านี่เป็นภาพยนตร์ที่สร้างความคึกคักให้วงการหนังไทยช่วงครึ่งปีหลังมากทีเดียวค่ะ ส่วนสำคัญมาจากพลังด้อมของทีมนักแสดงเนี่ยแหละค่ะ อย่างไมค์อาโปเป็นคู่จิ้นที่โด่งดังไปทั่วโลก จากซีรีส์วายกระแสแรงนะคะ KinnPorsche The Series จนทำให้แฮชแท็กในงานเปิดตัวรอบกาล่าของภาพยนตร์ทั้งแฮชแท็กแมนสรวงกาล่ากับแมนสรวงปฐมทัศน์ถูกรีทวีตกันไปเยอะค่ะ กว่าล้านครั้งในชั่วข้ามคืน ขณะที่ค่ายผู้สร้างภาพยนตร์อย่าง Be On Cloud นะคะ ก็เห็นโอกาสจากพลังแฟนดอมจัดรอบพิเศษค่ะ เปิดขายบัตรให้แฟนๆ ได้ฟิน ด้วยการซื้อบัตรดูหนังรอบเดียวกับนักแสดงนำไปเลย เปิดขาย 3 ราคานะคะ มีตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักพันค่ะ ซึ่งก็มีแฟนคลับเนี่ยเขาลองเอาตัวเลขไปคำนวณกันเล่นๆ ว่าการขายตั๋วจนโซเอาทุกรอบแบบนี้เป็นไปได้ ว่าหนังอาจจะสร้างสถิติใหม่ค่ะ เป็นหนังไทยที่ทำรายได้เปิดตัวสูงสุดของปี
สามารถผสมผสานกลมกลืนอยู่กับความร่วมสมัยแบบไทยๆได้ให้เกียรติมาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยต้องขอเรียนถามทั้งสองท่านนะคะว่า
ซึ่งยังไม่รวมพลังแฟนดอมที่ทุ่มซื้อบัตรทีเดียวเป็นร้อยใบเหมาโรงในรอบอื่นๆด้วยนะคะ จึงน่าสนใจและค่ะว่าไม่อาจมองข้ามได้เลยพลังของนักแสดงและก็แฟนดอมซีรีส์วายว่าเป็นวงการที่เต็มไปด้วยเม็ดเงินจากแฟนๆ และสามารถส่งต่อมาถึงการกระตุ้นรายได้วงการหนังไทยไม่น้อยค่ะ
แฟนเขาน่ารักมากที่เขาแบบเหมาโรงแล้วก็แบบว่า ชวนคนมาดูกันและที่สำคัญคือเราก็มีโรดโชว์ไปตามแบบจังหวัดต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวมีไปต่างประเทศด้วยครับ
โปรเจกต์แล้วลูกเห็นแฟนๆทำโปรเจกต์ให้พวกเราเยอะเหมือนกันนะช่วยโปรโมทช่วยใด
เยอะมาก คือก็
เยอะครับ
แฟนๆก็ทำตามคาดหวังของพวกเรา เพราะพวกเราก็อยากให้มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่เกิดขึ้นในไทยก่อน แล้วก็ค่อยๆกระจายออกไปประเทศอื่นๆ
ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยๆกันบอกออกไปจริงๆแล้วผมว่าหลายๆคนที่ follow พวกเราติดตามพวกเราก็รับรู้แล้วแหละ ตอนนี้ผมพยายามอยากจะให้เรื่องเราได้ไปฉาย ต่างประเทศด้วย ให้เขาเห็นด้วยตาในโรงภาพยนตร์มันน่าจะเป็นอะไรที่อิ่มเอมแล้วก็มีความสุขมากๆ เพราะจริงๆจุดประสงค์มากกว่าซอฟต์พาวเวอร์คือให้ทุกคนมีความสุข
สำหรับไมค์อาโปนะคะ หวังให้ผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกของทั้งคู่เป็นสิ่งพิสูจน์ค่ะ ว่านักแสดงซีรีส์วายไม่ได้แค่ขายจิ้นนะคะ ขายฝีมือได้ด้วย อย่างอาโปค่ะรับบทเป็นเขม มีฉากการแสดงละครนอกที่ต้องเล่นเป็นเจ้าเงาะค่ะ ฉากนี้ต้องถ่ายทำแบบ long take นะคะ จึงผิดพลาดไม่ได้ เขาใช้เวลาฝึกอยู่ 8 เดือนค่ะ แล้วก็ลดน้ำหนักเพื่อให้มีสรีระแบบนายรำยุคนั้น ขณะที่ความตั้งใจของผู้สร้างก็หวังให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นตัวแทนโปรโมทซอฟต์พาวเวอร์ผ่านแคมเปญเนรมิตสถานที่ต่างๆในถนนทรงวาดเสมือนอยู่ในภาพยนตร์ค่ะ เพื่อให้แฟนหนังเนี่ยไปตามรอยนะคะ โดยแมนสรวงได้รับทุนสนับสนุนจากกระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ และก่อนหน้านี้มีไปเปิดตัวกันมาแล้วค่ะ ที่เทศกาลภาพยนตร์นานาชาติปักกิ่ง 2023 และเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ประเทศฝรั่งเศสค่ะ
อยู่ในแมนสรวง เป็นฉากที่ลงทุนเยอะมาก